ยิ่งจะต้องฟังยิ่งจะต้องมีความรู้เรื่องนี้ มันใช้เวลาสั้นเพียง เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเอง แล้วทุกคนเนี่ยมีอำนาจให้คนอื่น หรือเอาอำนาจนั้นไว้ที่ตัวเราเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชพี่น้อย Sunny Brain อาจารย์เรวดีสุขสรานรม มาสเตอร์โค้ชผู้สอนสมาธิควอนตัมสร้างชีวิตนะคะ ก็มีความยินดีค่ะ ได้กลับมาพบกับ นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มาต่อในเรื่องความรู้ของ ดร.จิล โบลต์ เทเลอร์ ก็นำมาจากรายการที่ ดร.จิลถูกรับเชิญไปคุยที่ TEDx Youth นะคะ ก็คือไปคุย ในเรื่องความรู้เกี่ยวกับสมองที่มันเกี่ยวเนื่องกับกลุ่ม target หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็น วัยรุ่นหนุ่มสาวนั่นเองนะคะ ซึ่งอายุช่วงนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กับเรื่องการพัฒนาการของสมองมากๆ แต่หลังจากที่โค้ชพี่น้อยดูแล้วนะคะ มีความเห็นค่ะว่าจริงๆแล้วหัวข้อนี้นะคะเหมาะกับทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยทำงานนะคะ วัยทำงานพวกเรานี่แหละค่ะ ยิ่งจะต้องฟังยิ่งจะต้องมีความรู้เรื่องนี้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเหมือนกับไหลไปตาม สิ่งที่ความคิดพฤติกรรมของเราเป็นอยู่แบบไม่รู้ตัวไปเรื่อยๆนะคะ ดร.จิลก็บอกนะคะว่าช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยความรู้ทางด้านประสาทวิทยาหรือการทำงานของสมองเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปอย่างมากนะคะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับยุคที่ท่านเรียนเรื่องนี้ใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นก็ยุค แปดสิบ นะคะ ซึ่งท่านก็ได้เรียนมาว่าเราเกิดมากับสมองแบบไหนเนี่ยเราก็คือจะตายไปกับสมองแบบนั้นแหละ หมายความว่ามันไม่สามารถที่จะมีพัฒนาการ มีการเติบโตมีเซลล์ใหม่ๆขึ้นมาได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วค่ะ ท่านเปรียบเทียบเอาไว้นะคะว่าเราตื่นตอนเช้าเนี่ย ขึ้นมากับสมองชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนเย็น เวลาเรากลับบ้านไปหลังจากที่ฟัง ความรู้เรื่องนี้มากิจกรรมที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะกลับบ้านไปกับพร้อมกับสมองชุดใหม่ นี่หมายความว่าทุกครั้งที่เราคิด ทุกครั้งที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะ ทุกครั้งที่ร่างกายเราเคลื่อนไหวหรือว่ามีการกระทำ มีพฤติกรรม มีการ action อะไรต่างๆ ผ่านประสาทสัมผัสการรับรู้ของเรานะคะ มันจะเกิดการเติบโตในเซลล์สมองเซลล์ประสาทของเราอยู่เสมอนั่นเองทีนี้ ดร.จิลก็บอกเราต่อนะคะว่าสมองของเราเนี่ยมีส่วนที่ทำให้เราสามารถมีความคิดนะคะ แล้วก็มีสมองส่วนที่เป็นอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งถ้าใครหลายคนเป็น เอฟ ซี ของโค้ชพี่น้อยนะคะ ถ้าได้ฟังเรื่องที่โค้ชพี่น้อยอธิบายเรื่องสมองสามชั้นมาก่อนเนี่ย ก็จะรู้ค่ะว่าสมองส่วนความคิดมันคือ reptilian brain ส่วนความรู้สึกมันก็คือสมองส่วนกลางนะคะ สมองลิมบิกนั่นเองนะคะ แล้วก็ ท่านก็อธิบายต่อนะคะ ก็คือส่วนที่สามก็คือการตอบสนอง ซึ่งมันก็คือมาจากสมองส่วนนอกหรือ Neocortex ซึ่งมันทำหน้าที่ตัดสินใจ เมื่อคนเรามีความรู้สึกแล้วก็ตัดสินใจอะไรบางอย่างจากชุดข้อมูลที่เรารับรู้เนี่ย มันก็จะมีการตอบสนองนั่นเองนะคะ ซึ่งดร.จิลอธิบายนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือสมัยที่เรียนเรื่องสมองใหม่ๆเนี่ยไม่รู้การทำงานของวงจรนี้นะคะ ซึ่งวงจรนี้เนี่ย มารู้ค่ะว่ามันทำงานจากกระบวนการที่เรามีความคิด มีความรู้สึก แล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยมันใช้เวลาสั้นเพียง เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าใครนะคะมีอารมณ์ความรู้สึกนั้นๆต่อเหตุการณ์ที่ แปลงความมีอารมณ์ความรู้สึก แล้วเกิดปฏิกิริยานั้นๆมากกว่า เก้าสิบ วินาที มีอารมณ์แบบนั้นหลายชั่วโมง พวกโกรธ พวกเศร้า เกิน เก้าสิบ วินาทีค่ะ มันคือเกิดการคิดซ้ำๆ มีอารมณ์ซ้ำๆ นั่นคือพอมีชุดข้อมูลมีสถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิต ก็ติดอยู่ในความคิดนั้น ติดอยู่ในอารมณ์นั้นนั่นเอง มันก็เลยอยู่ได้ทั้งวัน บางคนเนี่ยอยู่ได้มากกว่าหนึ่งวันด้วยซ้ำ นี่คือการทำงานของวงจรระบบประสาท โดยจิวก็เรียกมนุษย์ เราเราท่านๆเนี่ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะว่าเราคือวงจรประสาท ทุกคนคือเป็นวงจรของระบบประสาทของตัวเอง แล้วทุกคนเนี่ยมีอำนาจค่ะ คือมีอำนาจนะคะ ในการที่จะยก การถูกกระตุ้นของตัวเราเองต่อวงจรประสาทของเราเนี่ยนะคะ ให้คนอื่นหรือเอาอำนาจนั้นไว้ที่ตัวเราเองนะคะ การที่เรายกอำนาจการถูกกระตุ้นว่าเราจะมีความรู้สึกแบบไหน ตัดสินใจแบบไหน ต่อชุดข้อมูลต่อเหตุการณ์ต่อผู้คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็คือเปรียบเลยก็คือการยกอำนาจ ไว้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปไว้ข้างนอกต่อผู้คนและสถานการณ์ หรือเอาไว้ที่ตัวเอง ประเด็นที่มันอันตรายก็คือเรามักไม่รู้ตัวค่ะ ว่าเราเป็นคนที่เอาอำนาจไว้ที่ตัวเอง หรือยกอำนาจไว้ที่คนอื่น ถ้าเรายกอำนาจไว้ที่คนอื่นนะคะ เราก็จะตกอยู่ในสภาวะที่เป็นเหยื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อของการโฆษณา เหยื่อของการตลาดนะคะ เหยื่อของแรงกดดันจากเพื่อนๆ จากครอบครัว หรือจากในสังคมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากสมองซีกซ้ายค่ะ ซึ่งมันแบ่งแยกนะคะ เปรียบเทียบว่าสิ่งนี้อันตราย สิ่งนี้ปลอดภัยสำหรับเราหรือเปล่าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งส่วนที่ทำหน้าที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าส่วนลิมบิกเนี่ยค่ะ มันจะตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าชุดข้อมูลนี้ฉันจะปลอดภัยไหม ซึ่งโดยธรรมชาตินะคะ เราจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อชุดข้อมูลต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันคุ้นเคยกับชีวิต มัน เรารู้จักมันนะคะ แต่ถ้าเป็นอะไรที่เราไม่คุ้นเคย เราไม่รู้จัก เราคิดไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงต่อ อันนี้มันจะเริ่มทำให้สมองลิมบิกเนี่ยค่ะ ตีความไปในแนวทางที่ว่า เราไม่ปลอดภัย เพราะว่าเราไม่คุ้นเคยนั่นเอง แต่ทั้งนี้นะคะ ดร.จิลก็บอกอีกค่ะว่า ความรู้ชุดใหม่เกี่ยวกับเรื่องสมองที่มันมีวิวัฒนาการ มันมีความรู้มากขึ้นเนี่ย เขาก็พบนะคะว่านอกจากความคิดมันมีอิทธิพลต่ออารมณ์ความรู้สึกแล้วเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกมันก็มีอิทธิพลต่อความคิดได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เสริมนะคะ อย่างเช่นเราพักร้อนใช่ไหมคะ เราไปเที่ยวทะเลหรือว่าภูเขาในสถานที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราชอบเนี่ย พอเราชอบอารมณ์เราสงบสุขใช่ไหมคะ อารมณ์เราสงบสุข เราก็จะมีความคิดดีๆ มีไอเดียดีๆ นี่แหละค่ะก็คือสถานที่สภาวะแวดล้อมที่มันสร้างอารมณ์ความรู้สึกดีๆให้เราได้ มันจะส่งผลเป็นความคิดดีๆได้เช่นกัน ซึ่งพอเรารู้สึกดีนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะส่งผลให้ ฮิปโปแคมปัสนะคะ ซึ่งมันอยู่ข้างๆกับ อะมิกดาลานะคะ ถูกเปิดใช้งานค่ะ ซึ่งฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการเรียนรู้และจดจำค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมองส่วนอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันรู้สึกอันตราย มันรู้สึกกังวลนะคะ ในส่วนฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันก็จะปิดตัวลงไม่ทำงานค่ะ อย่างเช่นเคยเป็นไหมคะ คือคืนก่อนสอบเนี่ยเราอูอ่านหนังสือมาอย่างดีเลย คิดว่าเราจำได้ แต่พอตอนเช้าเราไปถึงห้องสอบ หรือว่าคนทำงานเนี่ยค่ะ เตรียมข้อมูล Presentation ลูกค้ามาอย่างดี พอถึงเวลานัดไปถึงลูกค้าแล้วลืมข้อมูลหรือว่า Present ไม่ออกนะคะ แม้กระทั่งว่ามีสไลด์มี เครื่องมือต่างๆพร้อมเนี่ยกับเชื่อมโยงไม่เป็นพูดตะกุกตะกักนะคะ นี่คือความรู้สึกไม่ปลอดภัย มันทำให้ฮิปโปแคมปัสของเราเนี่ยหยุดทำงาน ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาไงคะ ว่าให้เราเนี่ยระงับสติอารมณ์นะคะ ด้วยการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ สัก สามสี่ ครั้งนะคะ ให้สมองส่วนกลางของเราสงบลงมา พอสมองส่วนกลางของเราสงบลงมา เราก็จะสามารถ นึกถึงบทเรียนที่จะเอาข้อมูลมาทำข้อสอบ หรือว่านึกถึงเนื้อหาที่เราเตรียม present ลูกค้าได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ใครที่กำลังฟังอยู่ณขณะนี้เนี่ย ดรจิลบอกว่าคุณสามารถที่จะมีชุดข้อมูลนี้ ดังนั้นคุณเลือกได้อย่างมีสติว่าตอนนี้โอเค วงจรของสมองของฉันทำงานได้อย่างดี ฉันสามารถที่จะระงับสติอารมณ์ฉันได้ ฉันปลอดภัย ฉันแค่มาสอบ ฉันไม่ตาย ฉันแค่มานำเสนอลูกค้า มันไม่ตายหรอก มันไม่ทำให้ฉันตาย ฉันเพียงต้องระงับสติอารมณ์ ฉันเชื่อว่าอีกสักครู่ฉันจะนึกคำตอบส่วนต่างๆได้ อะมิกดาลาของฉันกำลังสงบลง อะมิกดาลาของฉันกำลังสงบลง ก็สะกดจิตตัวเองไปเลยแบบนี้อะค่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะคะ มันก็คือความสัมพันธ์ระหว่างอะมิกดาลากับฮิปโปแคมปัสเนี่ยแหละค่ะ ที่ดรจิลพยายามชี้ให้เราเห็นนะคะ ซึ่งวงจร เก้าสิบ วินาทีเนี่ย ดรจิลบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเราไม่เคยรู้มาก่อน เพราะฉะนั้นคนยุคนี้คนรุ่นนี้พอรู้เรื่องวงจร เก้าสิบ วินาทีเนี่ยมันมีความโชคดีอย่างมากๆอยู่แล้ว ก็คือเราจะสามารถใช้สติของเรายับยั้งสภาวะอารมณ์โดยเฉพาะถ้ามันเป็นสภาวะอารมณ์เชิงลบนะคะ ไม่ให้มันอยู่นาน เราก็จะสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อให้มันมีประสิทธิภาพให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ และอย่างสมัยก่อนเนี่ยคือที่มันเป็นสื่อออฟไลน์เนี่ยตื่นขึ้นมาทุกๆเช้านะคะ คนก็คือจะถูกครอบงำถูกสะกดจิตด้วยหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยข่าวร้าย ข่าวการฆาตกรรม ข่าวการหย่าร้าง ข่าวการทำร้ายร่างกายจิตใจกันอยู่เป็นประจำ แต่ทุกวันนี้เนี่ยพวกเราก็ย้ายจากหน้าหนังสือพิมพ์มาอยู่บนสื่อออนไลน์บนโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ให้พวกเราตระหนักรู้กับตัวเองก็แล้วกันนะคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังเสพอ่ะมันทำให้อะมิกดาลาของเรารู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่หรือเปล่า ซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดวงจรของความเครียด ความกังวลนะคะ หรือว่าอารมณ์เชิงลบต่างๆ ความโมโหความโกรธเนี่ยขึ้นมานะคะ มันจะทำให้นิวรอนของสมองของเราเนี่ยแข็งแรงในฝั่งนั้นนั่นเอง ซึ่งหลวงพ่อพระพยอมนะคะ ท่านก็มีวลีเด็ดเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ ก็คือโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะคะ ซึ่งคำนี้นะคะ โค้ชพี่น้อยก็นำมาพูดอยู่บ่อยๆ ในหลายๆตอน จากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ จากนั้นฮิปโปแคมปัสก็ไม่ทำงานนะคะ เราก็จำข้อมูล ดีๆในการวิเคราะห์ในการตัดสินใจไม่ได้ พอวิเคราะห์ตัดสินใจไม่ได้เราก็นั่นแหละค่ะก็คือโง่หรือก็บ้านั่นแหละค่ะ ดร.จิลก็พูดนะคะว่าฉันเนี่ยคืออยากจะทำเสื้อนะคะแล้วก็ปริ้นบนเสื้อด้วยข้อความที่ว่าฉันรักอะมิกดาลาของฉันฉันรักอะมิกดาลาของฉันเพื่อเตือนใจนะคะให้ตัวเองเนี่ยสงบพอเตือนใจให้ตัวเองสงบเนี่ยก็จะอนุญาตให้ฮิปโปแคมปัสของเราเนี่ยทำงานได้นั่นเองนะคะ เพราะถ้าเราไม่หยุดวงจรของอารมณ์เชิงลบนะคะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่เกลี้ยกล่อมหรือว่าซึมเศร้าเนี่ยค่ะคือพูดง่ายๆว่าอยู่ในสภาวะเหยื่อนะคะก็คือกลุ่มคนที่ยกอำนาจเอาไว้ข้างนอกนะคะให้ข้างนอกไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือสถานการณ์เนี่ยกดปุ่มความสุขของตัวเองได้นั่นเองอ่าก็คืออ่าคนข้างนอกพูดแบบนี้เราถึงจะมีความสุขได้สถานการณ์ข้างนอกเป็นแบบนี้เรารู้สึกอ่าพึงเราถึงจะพึงพอใจได้แบบนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือเรายกอำนาจให้ข้างนอกนั่นเองซึ่งพอเรามีบุคลิกภาพไปในเชิงลบแบบนี้เรื่อยๆบ่อยๆอะค่ะแล้วถ้าตอนนั้นเราไม่รู้ตัวเราก็คือจะเกิดสภาวะแปลกแยกนะคะเราต้องหัดนะคะอะไรก็มองถึงจากจุดของตัวเองเป็นหลักเนี่ยนะคะให้เราเปลี่ยนมุมมองค่ะไปมองในมุมขององค์รวมคือการไปฝึกมองโลกในแง่ดีนั่นเองนะคะจากการที่อะไรก็ฉันอะไรก็ฉันเนี่ยไปมองโลกว่าโอ้ทำไมวันนี้โลกสดใสจังเลยอุ้ยคนนี้น่ารักจังเลยแบบนี้ค่ะซึ่งการคิดการรู้สึกการกระทำแบบไหนซ้ำๆของเราเนี่ยค่ะมันจะพอกพูนเป็นลักษณะบุคลิกภาพของเรา ส่วนอะไรนะคะถ้าเราไม่คิดไม่รู้สึกแล้วไม่มีปฏิกิริยาไม่เกิด action อะไรต่างๆกับมันเนี่ยค่ะมันจะถูกคัดออกค่ะความคิดหรืออารมณ์ความรู้สึกใดๆที่เราไม่คิดถึงมันไม่รู้สึกกับมันบ่อยๆมันจะถูกคัดออกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะดังนั้นในทางประสาทวิทยานะคะเขาถึงบอกว่าจากช่วงวัยปฐมวัยของเราแต่ละคนนะคะจนถึงช่วงอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยค่ะเป็นช่วงที่เราจะสร้างบุคลิกภาพสร้างนิสัยนะคะเราชอบอะไรเรามีวิสัยทัศน์แบบไหนเราถ้าเราเชี่ยวชาญในเรื่องไหนสนใจเรื่องไหนให้ฝึกช่วงนั้นมากๆค่ะถ้าเราฝึกช่วงนั้นมากๆมันกลายเป็นบุคลิกภาพของเราจากชีวิตที่เหลือของเราอะค่ะเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตในแบบนั้นไปได้ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงนั้นนะคะเราติดพฤติกรรมทางลบมาแล้วมันก็คือจะแก้ไขยากหลังจากที่เราผ่านอายุ ยี่สิบห้า มาแล้วนั่นเองค่ะแต่ถึงแม้ว่ามันจะแก้ไขยากกว่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีทางนะคะเรามีทางที่จะแก้ไขได้เราก็ต้องฝึกอะค่ะอย่างที่บอกว่าฝึกมองโลกในแง่ดีฝึกมองภาพรวม เพราะตัวสังคมของเราเองที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยคนสมองซีกซ้ายนะคะ คนที่แบ่งแยกนะคะ มองอะไรก็มองเฉพาะตัว ไม่ได้มองถึงประโยชน์ของสังคมส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราตระหนักรู้ข้อนี้ได้ เรามาแก้ไขที่ตัวเราแทนนะคะ เราก็จะสามารถมีจิตใจที่สงบ เราก็จะสามารถมีความสุขท่ามกลางสังคมที่เป็นแบบนี้อยู่ได้ เพราะผู้คนและสถานการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราเท่านั้นต้องเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่างที่บอกไว้ในคราวที่แล้วในตอนที่แล้วนะคะ ว่าบทบาทสำคัญที่เราจะพัฒนาสมองฝั่งขวาของเราได้ก็คือ เราต้องฝึกสติ ฝึกสมาธิค่ะ ความสงบของเราที่มันเกิดขึ้นจากสมาธิเนี่ย มันทำให้เราลดการตัดสินผู้คนลงนะคะ มันทำให้เราเนี่ยคือแข่งขันกับตัวเองเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ไปแข่งขันกับใครนะคะ ดูว่าเมื่อวานตัวเราเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะคะ วันนี้เราดีขึ้นแบบนี้ แบบนี้เราก็จะมีความสุขค่ะ เพราะว่าถ้าเราแข่งขันกับคนอื่นเนี่ย มันจะกลายเป็นความกดดันย้อนกลับมาที่ตัวเรา ความกดดันนั้นก็จะก่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกเชิงลบ อะมิกดาลาของเราก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกนะคะ และด้วยสังคมสมองซีกซ้ายที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การแบ่งแยกนะคะ ฉันดีกว่า เธอแย่กว่า หรืออาจจะเป็นฉันไม่ดีพอ คนนั้นเก่งกว่า อะไรต่างๆนานาพวกนี้ค่ะ มันทำให้สภาวะสังคมของเราเนี่ยมีความเครียดนะคะ มีคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตนะคะ ทั้งในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยคือมีอยู่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็เป็นสัดส่วนเดียวกันของความเครียดของสุขภาพจิตของคนทั่วโลกเหมือนกันค่ะ ที่มีปริมาณค่อนข้างสูง แล้วดอกเตอร์จิลก็บอกนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เธอเจ็บป่วยตอนที่เส้นเลือดในสมองในฝั่งซีกซ้ายมันแตกนะคะ ทำให้เธอเป็นอัมพาตเนี่ย แล้วก็มันทำให้สมองซีกขวาของเธอทำงาน มันทำให้เธอเนี่ยมองโลกเป็นภาพรวมนะคะ เธอสามารถที่จะมีความสุขมีความสงบนะคะ สมองซีกซ้ายมันเงียบลงเนี่ย เธอมีความสุขมากๆ ดังนั้นเธอก็เห็นศักยภาพนี้ในทุกคนในสังคม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เธอค่ะ อย่างที่บอกไปไว้ในครั้งที่แล้วนะคะ ว่าเธอก็ตั้งปณิธานนะคะ ที่จะแบ่งปันเรื่องนี้ รณรงค์นะคะ ให้ทุกคนมาพัฒนาให้สมองซีกขวาของตัวเองเนี่ยมีพัฒนาการที่มันดีขึ้น เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็ถูกสังคมนี้ครอบงำนะคะ ให้ไป โฟกัสในสมองฝั่งซ้ายนะคะสมองที่มันจะต้องแบ่งแยกตัวเองฉันจะต้องเก่งฉันจะต้องดีกว่าคนอื่นให้กลายมาเป็นสังคมที่มีความเมตตาต่อกันมีความรักกันช่วยเหลือสนับสนุนกันซึ่งดรจิลก็บอกนะคะว่าการเลือกของเราเนี่ยแหละคืออำนาจของเราแล้วเราจะเลือกอำนาจของเราแบบไหนก็อยู่กับตัวเราแล้วล่ะค่ะโอเคค่ะครั้งนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนนำไปเป็นสิ่งตักเตือนตัวเองนะคะแล้วก็นำชุดความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะไปฝึกฝนนะคะไปสร้างพัฒนาการของสมองซีกขวาให้มันมีมากขึ้นเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยก็มีความรู้มีพัฒนาการทางด้านสมองซีกซ้ายดีอยู่แล้วแหละนะคะเพียงแต่ว่าไปเพิ่มพัฒนาการสมองซีกขวาให้มันมีมากขึ้นให้มันเกิดสมดุลแน่นอนที่สุดว่าสมองซีกซ้ายมันเองก็มีประโยชน์ในระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้ามันมีพัฒนาการฝั่งเดียวเนี่ยชีวิตของเราก็จะเสียสมดุลไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะแล้วถ้าใครมาเจอกันใหม่นะคะก็อย่าลืมนะคะกด subscribe แล้วก็ไปดูความรู้ต่างๆในช่องโค้ชพี่น้อยได้มีความรู้เรื่องการทำสมาธิการพัฒนาสมองฝั่งขวาของเราเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะหรือถ้าใครต้องการเรียนสมาธิควอนตัมสร้างชีวิตนะคะทั้งแบบออนไลน์สดแล้วก็แบบออนไลน์วิดีโอนะคะสามารถติดต่อมาได้ค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะทุกๆ Super Thanks นะคะทุกการแชร์การแบ่งปันไปให้คนที่คุณรักค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ